สวัสดีค่ะเพื่อนๆและพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังแนวทางต่อไปนะคะแอดก็จะพามาสรุปผลนะคะ ของวันที่ 16 นะคะที่ผ่านมานะคะ ให้รับชมรับฟังก่อนนะคะ เม็ดเดียวนะคะแอดให้เด่น 3 ไปนะคะรอง 9 นะคะ พี่น้องจ๋า เด่น 3 เด่น 3 มาบนล่างนะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางออก 2 3 5 นะคะ 8 3 นะคะ 2 3 5 8 3 นะคะ 8 3 นะคะ ก็มาแต่ไม่ใช่ตัวชอบนะคะ พี่น้องจ๋าแต่ก็มาบนล่างนะคะสำหรับสายวิ่งและสายรูดนะคะ 35 มาในตัวชอบนะคะ พี่น้องจ๋า35 มาบนล่างนะคะ เม็ดเดียวนะคะ ก็เข้าก็ยินดีกับพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่มาตามสูตรเม็ดเดียวด้วยนะคะสำหรับสูตร 2 ก็เข้า 35 เนาะ เลขในตารางนะคะ ในตารางก็เข้ายกมาเป็นตัวรองนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ พี่น้องจ๋า ก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะสำหรับ 3 ตัวนะคะ ยังไม่แตกเนาะก็เกือบไปเนาะ503 นะคะ แนวทางออก 235 นะคะ ก็เกือบไปนะคะ นี่ก็แต้มเดียวนะคะ ผิดแต้มเดียวนะคะ ถ้าใส่ 2 ไปก็ถ้ามีในตาราง 2 นะคะ ก็จะได้ตัวโต๊ดนะคะ ไปลุ้นกันต่อนะคะของรอบนี้นะคะ ของวันที่ 30 นะคะ แนวทางออกวันที่ 30 สิ้นเดือนแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มต้นปีใหม่นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ แนวทางนะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋ารับชมเพื่อเป็นแนวทางกันนะคะ วันที่ 30 นะคะ แอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ แอดก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ทุกคอมเมนต์นะคะ ทุกๆการติดตามรับชมนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ แอดก็ทำไปตามสูตรนะคะ อาจจะมีเข้าและมีหลุดเนาะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ดูสูตรด้วยนะคะ พี่น้องจ๋ามีสูตร2นะคะ สูตร2แล้วก็ สูตรนี้ก็เป็นสูตรสายวิ่งและสายรูดนะคะ พี่น้องจ๋า สูตร2ก็มีนะคะ สูตร3ตัวก็มีนะคะ ถ้าชื่นชอบนะคะแอดก็ขอฝากนะคะ ฝากกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ กิ้งกิ้งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดแนวทางเวลาแอดลงให้นะคะ เม็ดเดียววันนี้นะคะแอดให้เด่น9นะคะ9กับ6ตัวเดียวกันนะคะ พี่น้องจ๋า วิ่งรูด9นะคะ เม็ดเดียวเนาะ มาดูกันนะคะ ตัวรูดนะคะรูดไปเลยนะคะ90นะคะ เดี๋ยวจะเน้นให้สำหรับพี่น้องสายเจาะนะคะ91 92 93 94 95 96 97 98 99นะคะ เลขอาจจะแตกต่างจากพี่น้องแอดท่านอื่นๆเนาะ ไม่เหมือนเพื่อนนะคะ พี่น้องจ๋าไม่เหมือนเพื่อน ก็ที่ไม่เหมือนเพื่อนนี่ชอบเข้านะคะ ขี้โม้อีกแล้วแอดเนาะ รอบที่แล้วนะคะแอดไม่มีชุดกันให้นะคะสำหรับสูตร1เม็ดเดียวนะคะ ตัวกันก็คือ1นะคะ พี่น้องจ๋าเอาไปวิ่งและไปรูดได้เนาะเพราะว่าสูตรเม็ดเดียวนะคะก็คือ9เนาะได้ตัวชอบแล้วนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ หยิบจับไปแล้วนะคะ ไปกลับบนล่างนะคะ ก็ขอให้เด้งบนล่างเหมือนรอบที่แล้วนะคะ พี่น้องจ๋า มาดูตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นตัวฟันและตัวอัดนะคะ90นะคะ91 92 94 97นะคะ เท่านี้พอนะคะ พี่น้องจ๋าชอบตัวไหนก็เอาไปพิจารณานะคะเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ